นี้ก็อยากจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวบอกว่าพี่วัดจีหน่อยมันวัดลำบากนะครับเดี๋ยวจะให้วิ่งกับนี่ฟอร์ซ่าครับนี่ครับฟอร์ซ่ากับเวฟ125อันนี้คือวิ่งอันนี้คือเดิมๆนะไม่รู้ลักไปแอบทำอะไรมา แอบทำหรือเปล่าวะ
ไม่ได้แปลง
อ๋อทำเดิมเนาะไปลองขี่ว่ามันจะประมาณไหนฟอร์ซ่าตอนนี้ผมขี่กับไอ้ดุกอะ เกียร์2เกียร์3ผมไม่ทันฟอร์ซ่าแต่เกียร์4มันแบบมัน ตามติดนะครับ นะเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า มันจะไปประมาณไหนลูก57ท่อนล่างเดิมครับแต่ว่าเป็นท่อนล่างแต่งอะไรเนี่ยที่ว่าเขาบีบกำลังอัดเยอะมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับพวกนั้นจะวิ่งแล้วมันจะพังง่ายแต่ตัวนี้มันเอาไว้ขี่เล่นได้ครับ นะไม่ได้ทำท่อนล่างท่อนหัวก็ไม่แค่ท่อนหัวใครสนใจก็ 4,000 ครับท่อนหัว นะฮะก็จะวิ่งให้ดูไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไอ้เหี้ยตามฟอร์ซ่า เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเทสรถ
ว่าวเกียร์ครับ
ฮะว่าวเกียร์
ว่าว <laughs> ของตัดด้วยครับ
รอบมันตัดก่อนนะครับไปเมื่อกี้ตัดเลย
ตัด
เอาบอกว่าถ้าคือ14แซงแน่นอน
พูดไปเลย
<laughs> ไอ้ลูกมันบอกว่าถ้ามันโดนแซงมันจะเอาฟอร์ซ่าจอดถาวรจอดถาวร นะโอเคเป็นไงฮะต้องเติมไหม
อะไรเติมเหรอ
เติมรถอ่ะ
รถ ต้องเติมกัน
ต้องเติม นี่เดิมเดิม
ขี่ใช้งานเราเดิมๆไปแล้ว
เดิมเดิมแต่รอบตัดนะเดี๋ยวผมให้ดูกล้องข้างในนะกล้องตัวนี้นะฮะ ทุกคนดูน่าจะรู้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ
พอแล้วมันเค้นมันล้ำไปเหลือ
นะ
เดี๋ยวฟังเนี่ยเลย
นี่ก็คือแบบขี่ยาวเนาะวันนั้นก็ขี่ไปดอยอ่ะ
เออ
ก็ตัดทุกเกียร์ในดอยอ่ะเพราะว่าในดอยมันขี่แค่หนึ่งแค่สองแค่หนึ่งแค่สองไงครับมันทางมันชัน อันนี้ไม่ได้ไล่แบบว่าให้มันเป็นแบบว่า รถแข่งว่าอะไรครับมันเป็นรถขี่เล่น นะครับกำลังอัดแค่220นะฮะซีซี ประมาณ14มั้ง ทำไป14แต่ผมเติมอี20นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับก็ test ให้ทุกคนดูว่ามันประมาณไหนนะลูก57ก็ที่ test จะมาขายนะ 4,000 นะครับ เสื้อฝา 4,000 ลูกนะเสื้อฝาลูก 4,000 ท่อ 2,800 เอ้ย 2,700 ลดได้อยู่นะครับใครเอาแล้วก็คาบูถ้าใครเอาก็850แค่นี้ฮะแรงเลยแต่ถ้าซื้อเป็นชุดปุ๊บแรงเลยฮะไม่ต้องไปไล่ ให้เสียเวลา ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ